นักวิ่งเกือบ 5,000 คนครับ ร่วมวิ่งในรายการวิ่งด้วยใจไปด้วยกัน 113 ปีสตรีภูเก็ต SPK Run 2022 เพื่อหารายได้สนับสนุนการศึกษาให้กับโรงเรียนสตรีภูเก็ตและโรงเรียนใน 3 อำเภอ 3 โรงเรียนของจังหวัดภูเก็ตครับ สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสตรีภูเก็ตร่วมกับนักวิ่งและผู้ที่รักในการวิ่งจำนวน 4,800 คน ได้รวมตัวกันเพื่อเข้าแข่งขันวิ่งในรายการวิ่งด้วยใจไปด้วยกัน 113 ปีสตรีภูเก็ต SPK Run 2022 โดยสมาคมศิษย์เก่าสตรีภูเก็ตร่วมกับคณะกรรมการสมาคมโรงเรียนสตรีภูเก็ต สมาคมครูและผู้ปกครองโรงเรียนสตรีภูเก็ตศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันจัดขึ้นเพื่อหารายได้สนับสนุนด้านการศึกษาให้กับน้องโรงเรียนสตรีภูเก็ตและอีก 3 โรงเรียน คือโรงเรียนแหลมพันวาอำเภอเมืองภูเก็ต โรงเรียนท่าฉัตรชัยอำเภอถลาง และโรงเรียนบ้านบางทองอำเภอกระทู้ซึ่งมีคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายพิเชษฐ์ปานพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นายปัญญาหัตถิผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีภูเก็ต และนางสมใจคงคุณากร นายกสมาคมศิษย์เก่าสตรีภูเก็ตร่วมกันปล่อยตัวนักวิ่ง
นางสมใจคงคุณากร นายกสมาคมศิษย์เก่าสตรีภูเก็ต กล่าวค่ะว่าเพื่อสนองนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดที่ประสงค์ให้นักเรียนสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก ทางสมาคมเห็นความสำคัญในเรื่องนี้จึงร่วมกันเพื่อส่งเสริมสนับสนุนในการเรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่2ให้กับน้องๆที่ยังขาดแคลนปัจจัยต่างๆในการเรียนค่ะ
ทางด้านคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กำชับและเน้นย้ำถึงความปลอดภัยในสถานศึกษาทันที หลังเหตุกราดยิงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจังหวัดหนองบัวลำพู โดยให้ทุกโรงเรียนสอดส่องดูแลสำหรับบุคคลที่จะเข้ามาในโรงเรียนเป็นพิเศษสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ที่สูญเสีย และสิ่งที่จะเยียวยาจิตใจลูกได้คือพ่อแม่เท่านั้น จึงคิดว่าหากลูกทำผิดหรือยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดควรจัดอบรมพ่อแม่ในรูปแบบค่าย ซึ่งตนเองเคยจัดแบบนี้มาแล้ว 2 ครั้ง ประสบความสำเร็จถึง80%ครับ